ถึงเวลาแล้วครับผมที่ผมจะมาเล่น Minecraft อีกครั้งหนึ่ง ล่าสุดที่เล่น Minecraft ก็คือ Lucky Skyblock วี สี่ ครับ เดี๋ยวก็จะทำแต่ยังหาแมปไม่เจอ ไม่รู้เผื่อลบไปยัง จะทุบน้ำแข็งแล้ว โอเคเรียบร้อย ซึ่งเดี๋ยวผมขอบอกก่อนนะครับว่าเดี๋ยวผมจะไปเล่นนอกรอบ ด้วย ถ้าจบคลิปอะเพราะจบคลิปผมก็ไม่ได้ทำอะไรแล้ว เอาละมีแกะอยู่สองตัว เดี๋ยวเราจะตัดไม้กันก่อน อ่ะ บอกเลยครับโลกนี้เป็นโลกเล่นคนเดียวนะครับ ผมอะถ้ามีใครเผลอจอยเข้ามาผมก็จะให้ออกให้เร็วนะ เพราะว่านี่มันโลกเล่นคนเดียว มันเป็นโลกไว้ทำคลิป ซีรีส์คนเดียว ก็เหมือนนั้นยูทูบเบอร์หลายคนแหละ ที่เล่นซีรีส์ส่วนใหญ่จะเล่นแค่คนเดียว หลายคนก็เล่นสองคน บางคนก็เล่นสิบคน บางคนก็เล่นห้าคนอะ เคยเห็นซีรีส์ Manhunter ไหมล่ะ ใครอะที่ใครที่ เออ ก็อยู่ก็อยู่ยุคเก่าๆแต่ไม่ได้เก่ามากอะตอนนั้นอะ คือตอนช่วงที่แบบ ดังมากเลยดีมอะ Manhunter ก็คิดจะทำอยู่ แต่ต้องฝึกฝนก่อน เพราะแค่ Manhunter อะแค่ Hunter ฆ่าผมได้ง่ายๆเลย ซึ่งผมก็จะ จัดการ เล่นธรรมดาไปก่อนแล้วค่อย Manhunter นะครับ อืม ผมไม่รู้ว่าผมจะได้ทำหรือเปล่าที่รู้คือขอเอาดอกแดนดีไลออนก่อน ถ้าขนแกะไม่เหมือนกันและทำเตียงไม่ได้ก็ใช้แดนดีไลออนนี่แหละดี เพราะอะไรไหม แดนดีไลออนอะอย่างที่ทุกคนรู้กันว่ามันจะย้อมสีได้ และบอกเลย ผมก็จะเอามาย้อมสีไง อ่ะ อ่าโหตอนตัดต่อมองไม่เห็น เอาจะ เดี๋ยวทำไมทำไม่ได้อะ ขอโทษนะครับเมื่อกี้พ่อโทรมา ไม่รู้มาโทรทำไมตอนนี้ตอนอัดคลิปอยู่ไม่ใช่ตอนตัดคลิปอยู่โทรมาเพื่อ พ่อโทรมาตอนตัดคลิป ขอโทษนะครับที่มีเสียงพอดีโทรพ่อโทรจริงๆอ่ะ ไม่ได้ใช้คอมด้วย ใช้คายมา <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้ใช้ KineMaster ใช้ InShot มีใครรู้จัก InShot มั่ง ตอบเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพูดผู้ผู้โชคดีนะครับ งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปดูแป๊บนึงนะครับ ซึ่งผู้โชคดีก็คือ R O O O M เก้า ก็คือเพื่อนผมแหละ เขาบอกว่าโน้ตเล่นแมปตกปลา จะได้วิวโคตรเยอะ แค่นี้แหละ และก็ตอบอีกว่า ไม่ดูแล้วสิบเอ็ดนาที <laughs> เข้าใจนะคลิปมันยาว ดูไม่จบ <laughs> ขำจนตาย ไม่ดูแล้ว เข้าใจว่าคลิปมันเยอะแต่มันตลก เข้าใจนะว่าคลิปมันยาวแต่ไม่ต้องบอกขนาดนี้ก็ได้ ตอบได้นี่ตลกเนี่ยก็เลยคัดมา จริงๆคัดมาเพราะว่ามีแค่คนเดียวแหละที่ตอบ เสียใจ คำถามจัดมาให้ เออแต่ก็ขอบคุณนะ ที่บอกว่าแมปตกปลาวิวโคตรเยอะ ไม่ดิวิวได้วิวเยอะโคตรหรือเปล่า <laughs> พูดผิดอีกแล้ว งั้นเดี๋ยวค่อยไปกดใจ คอมเมนต์แล้วกันนะครับ มา ซึ่งบอกเลยนะครับ ว่า ว่าผมจะดูด้วย เดี๋ยวผมขอไปดูอีกคลิปแป๊บนึงนะครับ ว่าเขาตอบว่ายังไง แป๊บนึงนะครับ <laughs> คำถามคลิปที่แล้ว โอ้ยปวดหัวจะแย่ เพราะว่าตอบโคตรตลกเลยก็คือ ทำลายมดแบบเก๋ๆ โคตรตลกเลย ดีมาก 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 ดีจริง เออเอาฮะ ทำไมมันคุ้นๆจังวะ ถ้าเอาดินอุด อืม อ่ะ อุด อุด แล้วก็อุด อุด โอ้ยโอ้ยผีหลอกวิญญาณหลอน เอ้าเมืองอะไรเนี่ย What โคตรเจ๋ง ดีมากเลย ดี ดี ขอบคุณที่แนะนำแมปนะเพื่อน ขอบคุณจ้า ขอบคุณ เดี๋ยวใกล้ เดี๋ยวกะจะเปิดไลฟ์แล้ว ขอหาวิธีให้ได้ก่อน เดี๋ยวเปิดไลฟ์ โอ้โห เดี๋ยวปสี่ ถ้าได้เป็นปสี่แล้ว <laughs> ไม่ใช่ ได้ไปปสี่แล้วเดี๋ยวจะ เออ เขาเรียก เดี๋ยวจะได้ไมค์และพีซีแล้ว จะได้ไม่ต้องมาลำบากมาตัดต่อที่หลังแล้ว จะได้ไม่ต้องทนดูเสียงตัวเองที่โคตรตลก อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะทำเหมือนแล้วครับ เดี๋ยวผมขอพูดอะไรอย่างหนึ่งครับ คนที่มันคือแนะนำแมปผมอ่ะ มันคือน่าจะเป็นเพื่อนผม ที่อยู่กับผมตอนเนี้ย ซึ่งบอกเลยเพื่อนอ่ะ คนเนี้ยเขาอ่ะ ตอนก่อนเขาชอบแกล้งผม แต่ตอนเนี้ยเขาไม่แกล้งผมแล้ว แถมเขายังเป็นเพื่อนที่ดีต่อผมด้วย และผมต้องขอบคุณเขานะครับ ผมไม่สนับสนุน <laughs> ผมไม่สนับสนุนให้พ่อแม่ตีเขาหรอก เพราะว่าเขาเป็นคนแนะนำแบบให้ผม เพราะตอนแรกผมก็ไม่คิดคอนเทนต์แล้ว ไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรดี แต่เพื่อนอ่ะ ดันมาบอกว่าก็ map ตกปลาไง เพื่อนบอกอยู่ว่า map fish ผมก็เลยจะเล่นเสาร์อาทิตย์นี้แหละ หรือไม่ก็เลื่อนไปนานเลย เดี๋ยวผมโพสต์ไว้นะครับ อ่ะ ซึ่งผมจะมาคุยอะไรอย่างหนึ่งก็คือ ผมผมอะ คือร้องไห้เพราะปสี่อะ พ่อผมจะไม่ให้เล่นโทรศัพท์ แล้วเกิดอะไรขึ้นไหมผมกัดพ่อผมอยู่ดีพ่อดึงปุ๊บพ่อฟันผมเลือด แถมยังไม่พอฟันหายเลย <laughs> อยากพูดเลยว่า พ่อทำอย่างนี้ทำไม อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะไปเล่นนอกรอบด้วยนะครับ เดี๋ยว part สอง เดี๋ยวเล่นนอกรอบแล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะมาให้ดูครับ ว่าว่าเล่นนอกรอบแล้วเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะคงจะขุดเหมืองไปเยอะๆเลยอะแบบได้หินทำอุปกรณ์ครบแล้วสร้าง แล้วทำคลิปสร้างบ้านไปเลย อุอุปกรณ์จะได้พร้อมนะครับทุกคน เดี๋ยวผมขอไปฉี่แป๊บนึง อ่ะ ซึ่งผมขอมาคุยอะไรอย่างหนึ่งครับ ท่านผู้ชมรู้ไหมว่ารุ่นเสี่ยวมี่อ่ะ มันแรงแค่ไหนอ่ะ ผมหมายถึงโทรศัพท์นะครับ เสี่ยวมี่มันแรงเยอะไหม ก็ผมอัดคลิปได้ประมาณแปดนาทีเลยนะ ยังไม่เคยอัดหนึ่งชั่วโมงงั้นบ๊ายบายกันนะครับ